เมื่อคุณอัดคลิปเกมอยู่อะ คุณกำลังเล่นเกมอยู่อะ แล้วเกิดน้องคุณเดินเข้ามาใกล้ๆอะ แล้วมองมาที่โทรศัพท์คุณอะ นั่นแหละ น้องจ้องจะแย่งโทรศัพท์คุณ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมเศรษฐีกันอีกครั้ง เราอยู่กันในรายการ Future Dream Family และตอนนี้เราก็มาเล่นเกมเศรษฐี กูจะพูดย้ำทำไมเนี่ย หลายรอบบ้าปะเนี่ย เออ มาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Evo Dark Aron นั่นเองนะ ซึ่งเป็นตัวละครตัวรองจากอีเวนท์ที่แล้วนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมนี้กันอีกครั้ง เกมตำนาน เมื่อนานมาแล้วที่เราเล่นกันอย่างเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้ก็พี่ก็จะเอาเซต หุ่นไล่กาที่มีความแม่นยำในการถอยคู่ขี้ไปด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดี มันจะออกไม่ออกเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความส้นตีนหมาของจี้นี้นั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้พี่ก็จะมาเล่นตัวนี้กันนะครับผม แล้วก็ จะมีแจ็คแพ็คโล่เอาไว้ชาร์จโล่หนึ่งชั้น โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกค่าผ่านทางนะครับ ในการไปเหยียบ เมืองแลนด์มาร์คฝั่งตรงข้าม โดยที่เราไม่ต้องจ่าย แล้วเราก็ยกเลิกค่าผ่านทาง แล้วเราก็ย้ายไปที่อื่นนะครับผม ตามด้วย แพ็คพิทักษ์โล่ drop นั่นเองนะครับ มีป้ายหยุดเอาไว้สำหรับตั้งป้ายไว้ตรงเมืองแลนด์มาร์คเรา แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไปเหยียบแลนด์มาร์คเราแล้วเสียเงินให้เราได้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องขยายหลุมแม่นยำนะครับ เอาไว้ ลงหลุมดำแล้วก็เคลื่อนที่ในแถวนะครับผม นั่นเอง มาสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นตัวนี้กันสุดหล่อของเราดาร์คอารอนพลังแห่งความหล่อนะครับผม แม่งพลังแห่งความหล่อเจอพลังแห่งกี เฮ้ยเอ้ยแม่งจะเป็นยังไงวะเนี่ย สำหรับวันนี้เราจะมาเล่นในตำแหน่งที่เป็นเออแนว victory ซึ่งเป็นการเน้นสร้างเมืองไม่เน้นล้มละลาย ซึ่งกูโผล่มาก็เจออะไรที่แบบว่าตึงๆเลยนะตอนนี้ โอ้โห ชิบหายไววอดกันหมด แต่เขาไม่มีเมืองผุดนะ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะโหด สวิตมีเมียน ไอสวิตมีเงียนไอ้เหี้ย แม่ง ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดจริง ก็เล่นอย่างนี้ก่อนเลยนะ ว่าอุ้ย เมืองผุดทำงานเฉย นี่ครับเดินกลางหลุมกันเลย นี่ครับเหยียบปุ๊บมานี่ เออแล้วพี่ก็ หนีไปสิบเอ็ดก่อนนะพี่หนีไปสิบเอ็ดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแตกครับเดี๋ยวแตก นี่ครับมานี่ อืม พี่ก็ตั้งด่านไว้ก่อน โอ้ตั้งด่านไว้ตรงตรงไหนดีตรงนี้นะ เฮ้ยได้เลือกพื้นที่ที่จะไปอย่างนี้พี่ก็กระโดดเลยฮะหนึ่งที เรียบร้อยได้สร้างหลุมดำอีกรอบนึง แม่งจะมาช้อนกูปะเนี่ย ดูจะโหเฮงแล้ว แม่งมาแล้วไอสัตว์ทอยสิบสองมาเลยแต่ไกลเลยมึงอะ ฮึบกระโดดมาแล้วนี่ไงไอ้เหี้ยมันกระโดดมาหากูแล้ว เทียบท่ากูแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหมึงไม่กระโดดไม่อะไรเลยวะ มาแล้วอะไรอะ คืออะไรก่อนทำอะไร คืออะไรไม่รู้แหละแต่ตอนเนี้ยกูสร้างเมืองก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการสร้างตรงนี้ ตามด้วยป้าย stop ตรงนี้นะเพราะว่า เพราะว่าโอกาสวิกของเราแม่งมาถึงแล้วเว้ยมันมันพลาดมากเลยนะตอนเนี้ย นี่ตอนนี้พี่ก็ double สี่นะเพราะว่า อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ออกสัตว์บรรลัยแล้วกู ไอ้เหี้ยไม่ไม่ออกวะ กูมานี่ก่อน เออสร้างก่อนก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ออกให้กูได้ยังไงเนี่ย มาเก้าหยิบแล้วมาตัวเองอื้อเสกเป็นหุ่นไล่กาเลยนี่ไม่มีก่อเหรอ ไม่ก่อเหรอ บางอาจไม่มีก่ออย่างนั้นเหรอ ไม่มีก่อใช่ไหม นี่จังหวะนี้นะสวิตมีเมียนกูกลายเป็นหุ่นไล่กาไปแล้ว สวยเหรอมึงอ่ะพลังแห่งกีเหรอ แม่งไอสัตว์ แม่งตอนนี้มันยังเป็นร่างแก่อยู่นะตอนนี้ยังแก่อยู่นะเว้ยมันมันยังไม่ได้เก็บนาฬิกาแม่งมาแล้วไอสัตว์ช้อนกูแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันช้อนกูแล้ว มันจะดูดพี่แล้วว่ะ มันจะเล่นพี่แล้วอยากระบายสีแม่งยิงเลยเหี้ยนี่ มึงโดนกูไอ้สัตว์ มันจะเล่นยังไงวะ มันมีสิบสี่ล้านบินไปนู่นละ แต่พี่แกไม่มีการระบายสีหรือเปล่าวะ เฮ้ยยกเลิกยกเลิกข้ามพันทางเว้ย ไอ้เหี้ยกูอยาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูอยากอยากไปบ้านวะ ไอ้เหี้ย นี่ทอย double สิบสองไปก่อนไอ้เหี้ยหยุดป้าย stop ตรงนี้ กลับมาเมืองตัวเองก่อน กลับมาเมืองตัวเองแป๊บ ลุ้นลุ้นลุ้น ต่อ double สิบสองลุ้นลุ้นระบายสีเหี้ยระบายต้องระบายสีมาแล้วไอ้ลูกพ่อ ไอ้เหี้ยมึงไม่มึงไม่ระบายสีไว้เสร็จ ไอ้เหี้ยกูอยากระบายสีบ้านมันมากเลยกูอยากทาสีเบเยอร์แม่งไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่ต้องมาว่ะ เนี่ยแหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่เนี่ยแหละอยู่เนี่ยกูจะระบายสีมันนะไอ้เหี้ยมึงโดดมานี่แม่งเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีลุ้นว่ะ ไอ้เหี้ยมึงจะแตกเอานะอีหนู อีน้องหนู ยังไงเนี่ย เนี่ยโอ้แม่งไอ้เหี้ยมันมันรู้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตรงนั้นตรงนั้นมันเป็นเมืองกูกำลังจะวิกเลยอีเหี้ยอีอีอีสันขวานแย่งบ้านกู เฮ้ย มันจะกระโดดกลับเมืองปะเนี่ย กูว่ามันต้องสร้างแน่เลยหลุมดำอะตรงนั้นอะ ใช่ป่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร กูก็กูก็สร้างไปเรื่อยอะ ล่าสุดพี่แกจะยึดเมืองกูแล้วไอ้เหี้ยเอาไปเลยสัตว์ อีสันขวานมึงนี่มันเลวจริงเลยนะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน หกไปไหนวะน่ะ เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้องไปปั๊มเงินแหละไอ้เหี้ยอย่างถ้าอย่างถ้ามันเล่นส้นตีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เฮ้ยไอ้สัตว์โอ้โห แม่งบินมาหากูเลย เหี้ยเอ้ยบันไลแล้วกู ยกเลิกค่าผ่านทางต้องมานะ ไอ้เหี้ยแม่งจะดูดกูไปไหนนักหนาเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย นี่ไงระบายสีแม่งเลยสัตว์ทะลึ่งเหรอมึงอ่ะ เฮ้ย อย่าพึ่งเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยใจเย็น เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยกู สุดหล่อพี่นี่ไง victory เป็นไงล่ะ อืมกูมี skill ในการสุ่มสร้างด้วยไอ้โง่ เนี่ยละมึง บางอาจจะมาวางหลุมดมหลุมดำช้อนกู แม่งทะลึ่งไอ้สัตว์ แม่งพี่แกก็จะช้อนกูอย่างเดียวเลยไม่ได้มีการระบายสีเลยจะมาช้อนกู เออคือไอ้ตัว Dark Iron เนี่ยมันมี effect skill ที่ อ่าเมื่อตก landmark ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะทาสีนะครับผมก็เราก็เอาสีของเราเนี่ยไปทาเคลือบบ้านแม่งไปเลยนะถ้ามันไม่มีอะไรมากันเงี้ยเออเราก็ไปเล่นกันอีกตาหนึ่งเลยนะ อุ้ย เหี้ยโอ้โหตึงอยู่นะ แม่งมาเจออีโวเมอร์คิวรีคิวรี อุ้ยเลยได้เริ่มก่อนอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ย มันมีเมืองผุดป่าวะถ้าจำไม่ผิดไอตัวเหี้ยเนี่ยมันน่าจะมีเมืองผุดนะเอาไว้กันเราเนี่ย เกลียดเหลือเกินนี่ไงกูว่าแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเลยไม่ใช่ป่ะ ไม่ใช่นี่ว่ามันไม่ใช่เมืองผุดมันดิ กูนึกว่าเมืองผุดมัน เออถ้าไม่ใช่อย่างนี้กูก็น่าจะสบายกูแล้วล่ะ อ๋อเมืองผุดมันนี่ว่ากูว่าละ แดงๆนี่ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเมืองผุดมัน เมืองผุดมัน เย้ยมันเป็นเมืองผุดของมันนี่ว่า ไปไกลๆก่อนเท่านั้นนะพูดไปแล้ววัยรุ่น Double สี่ได้ปะ สามเหรอ <laughs> จบแล้วไอ้เหี้ย การทอยระดับประเทศ Pro League Pro player ไอ้เหี้ยถ้าทอยสี่ได้สามหมายความว่าไงวะ แปลกๆนะ มาเจอไอ้เหี้ยนี่ด้วยโหแล้วแม่งเอาเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ในการทอยเต่ามันทำงานแล้วนั่นน่ะ นี่กูระบายสีแม่งเลยมึงโดนแน่แถวนู้นน่ะปาไปแล้วสีเบเยอร์กู เอาแล้วมึงยังไงดีอะ เออ กูมีมุดหลุมนะ จะเอาจริงเหรอพี่มีมุดหลุมนะน้อง แม่งมาว่ะสัตว์แม่งเอาเรื่องว่ะว่าดูมันไอ้เหี้ยมันกลัวกูขนาดนั้นเลยเหรอวะรู้เรื่องนะเนี่ยมึงเนี่ย ลูกห้ามาแล้ว แม่ง มีสันขวาน มึงแม่งผสมร่างเป็นเต่าตัวเหี้ยแล้วไม่รู้ตุ่นหรือเปล่าเนี่ย ไอ้มือคิวลี่เนี่ย ดูแม่ง ย้ายไปไหนอะ อ๋อกลับเมืองไปคูณเมืองตัวเองไอ้สัตว์กะจะฆ่ากูเลยแหละ ดูดูแม่งดูดูดูแม่งดูแม่งดูแม่งมีบัตรเชิญด้วยโอ้ดู ไอ้เหี้ยดู ไอ้เหี้ยดูกระโดดไม่หยุดเลยอะไอ้เหี้ย เฮ้ย พี่แกจะเล่นกูแล้ว ได้เล่นล็อกบอกเลย นี่ไอ้สัตว์ จะเล่นกูเหรอ double double สี่ได้ปะ เฮ้ย double สองเอาได้อยู่นะ นี่ไอ้สัตว์ นี่ไอ้สัตว์มาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้ว อยากระบายสีว่ะ ไอ้เหี้ยทะลึ่งอ่ะมึงอ่ะกูชนะแล้วไอ้โง่นี่ไป stop ซื้อเมืองเรียบร้อยครับ victory เออเป็นไง อะไรวะเกมนี้จบไวอยู่นะนี่กระโดดแม่ง แม่งกระโดดคูณเมืองอยู่นั่นแหละเออเขาพี่แกจะเล่นเราแล้วผมเออ เนี่ยครับ ก็ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะโหดนะเป็นสุดหล่อที่โหดมากเออที่ดีมากจริงๆเลย พลังแห่งกีก็อาจจะเอากูไม่อยู่ก็เป็นได้นะเจอพลังแห่งความหล่อของกูไปเลยโอเคเดี๋ยวกูรับเงินแป๊บนึง ก็สำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากก็มาเล่นให้ดูนะครับการสร้างเมืองแบบ victory โดยสุดหล่อนะน้อง อีโว Dark อร่อยสรุปแล้วมึงจะเป็น อีโว หรือมึงจะเป็น Dark วะเยี่ยมผสมกันเหรอฟิวชั่นไอ้เหี้ยเอ้ย ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะผมแล้วก็วิกได้ดี ก็เท่าที่ดูแล้ว เอาไอ้พวกที่ไม่เอากันวิกมานี่คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะที่เราจะชนะนะครับแล้ววันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปด้วยภาพของน้อง อีโว อารอน ดาร์กอารอนเองซึ่งเป็นอะไรที่หล่อมากและพี่ก็เลี้ยงแมวด้วย เพิ่งสังเกตเออถือสมุดเวทด้วย เป็นไง เออก็สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงนะก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็ลืมกดแชร์ด้วยและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรักนะจุ๊บจุ๊บบุยบุย